ผมในช่องพ่อก่ำก่านะครับ มื้อนี้มา บ่มีหยังกับมื้อนี้ก็สิมาเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งข้างบ้านครับ นี่ งามคัก งาม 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 ผักบุ้งเกิดเองธรรมชาติ นี่ครับ เยอะแยะเลย ยุคนี้สมัยนี้ อันใดประหยัดประหยัดได้ครับ โอ้ มีแต่งามๆ ทั้งนั้นเลย เนี่ยครับ เป็นได งามบ่นี่ คือปลูกเองโดยธรรมชาติ ขึ้นเองโดยธรรมชาติ อันใดประหยัดได้ประหยัดครับ ยุคโควิด โอ้ย จักสิว่าจั่งใด เอาไปผัดไปแกงได้ทั้งนั้นแหละครับ ขึ้นเองโดยธรรมชาติข้างบ้าน เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาใส่ให้ก็งาม เฮ็ดหยังกินก็แซ่บครับผักบุ้งนี่ เป็นผักที่แบบว่าปลูกง่าย ขึ้นเองง่ายก็ได้ โดยธรรมชาติ กินได้ตลอดปีตลอดชาติ เนี่ยครับ คักบ่นี่ งามบ่นี่ งามคักบ่ เนี่ย เพีย พืชผักสวนครัว ขึ้นเองโดยธรรมชาติ ขึ้นเอง ขึ้นเองกินเอง เนี่ย คักบ่นี่ งามคักบ่ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ เพียงแต่อยู่หลังห้องน้ำซื่อๆ <laughs> อยู่หลังห้องน้ำแต่ว่างามนี่ เอาคิดเอาเองโลด เอาคิดเอาเองโลด คิดเอาเองโลดเด้อพี่น้อง มันงามโดยหยัง บ่อยากสิบอก เนี่ยครับ งามงามนั่นเลย แต่งาม เขียว เฮ็ดหยังกินก็แซ่บ เนี่ย คักบ่นี่ คักบ่นี่ เนี่ย ผักบุ้งงามๆ นั่นเลย นี่ก็ตำบักหุ่ง ไปลวก เอาไปผัด ได้ทั้งนั้นครับ เนี่ย ยอดอวบๆ งามๆ นั่นเลย เนี่ยครับ ขึ้นเอง หนอนกินได้ เฮาก็กินได้คือกันครับนี่ บ่มีสารพิษ บ่มีหยัง เนี่ย งามๆ ทั้งนั้นเลย เนี่ย เนี่ยครับ คักบ่ นี่ เนี่ย บ่กี่ยอดก็เต็มกำแล้ว มันยอดใหญ่ ยอดใหญ่ ยอดอวบ เนี่ยครับ เนี่ย งามคัก เนี่ย โอ้ เป็นกำเลยนี่ เนี่ย เอาเดียว เอาเดียวได้เป็นกำเลย กำบักใหญ่ คักบ่นี่ นิดเดียวครับ บักนิดเดียวนี่ ได้บักหลายเลย เนี่ย คักบ่ งาม เดี๋ยวใส่ปุ๋ย เดี๋ยวปุ๋ยใส่ ปุ๋ยจากขี้ด้วง เนี่ย งามคัก เดี๋ยวปุ๋ยใส่ก็งาม สัดขึ้นกว่าเก่าบ่นี่ คักแน่ เอา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับเด้อครับ สวัสดีครับ